สวัสดีครับ ผมเจ้าขุนทองหุยฮาหุยฮาครับ
สวัสดีครับ
พูดเบาแท้ก็สวัสดีครับ ผมบ่าวสองพากิน
ก็ผมบ่าวสองพากินครับ
สวัสดีครับผมเปาสายบันเทิงพาหลอน วันนี้เราจะมาทำอะไรครับพี่
ตอนนี้อยู่ที่กระท่อมพี่บิ๊กสุรินทร์นะครับ วันนี้จะมาทำแกงส้มให้ทุกคนกินนะ
ซึ่งเป็นกระท่อมที่ไม่ให้ขุนมาแต่คุณก็มา
มา
ส้มพันธุ์อะไร
วันนี้มีรายการอะไร
แกงส้มพันธุ์อะไร
ครับ
มันเปรี้ยวแกงส้มพันธุ์มะนาวใส่มะนาว
แกงส้มตุ๊ดเอ้ยไม่ใช่ แกงมุกเคลิ้มมุกเคลิ้ม
อะไรมุกเคลิม
มันเสียงเปิดไหมเหอะ
ไม่เปิดไหมก็
เออ
ทำเสร็จแล้วเราตัดสลับ เข้าใจยัง
แกง
ไอ้นี่เปิดรายการไงอันนั้นไม่เอาไอ้นี่เปิดรายการ
โอเคโอเคเราลองใหม่ดูหรือว่าเอาเลย
ลงใหม่ทำไมเอาเลย
ตัด
เอาใหม่ทำไม
ไม่มีเอาใหม่ อันนี้เอาจริงตลอด
ก็วันนี้เรามาแกงส้มใส่มะละกอ
ใส่มะละกอใส่มะม่วงด้วย
ครับแกงแบบใต้เลยมีดีปรีด้วยโอเค
แล้วสรุปได้ใส่ส้มไหม
ใส่ครับแกงส้ม
ส้มเขียวหวาน
เอาพูดหน่อยไม่ได้พูดเลย
สองไปเล่นอยู่
เข้าซีนแล้วไม่ได้พูด
สองไปเล่น
ทำไมกลิ่นละมุดหึงว่า
สองไปเล่นอยู่ตรงนู้น
โอ้กินกันเมื่อคืน
อยากรู้ว่าพี่ใส่ส้มจริงๆไหมเนี่ย
เออสองเล่นอยู่นู่น
เล่นกันสองคนวะ
เล่นไป
ผมเล่นกันสองคน
โอเคไป
ดูว่าคุยอะไรกัน
เอาพูดหน่อย
โอเค
นิดนึงจะไปลงให้
วันนี้แกงส้มกระท่อมพิสุรินทร์เชฟเปาสายบันเทิงนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าอร่อย สมกับการเป็นเชฟไหม มาลุยกันเดี๋ยวมาลุยกัน
ใส่ปลาแล้วใส่ปลาแล้ว